ถ้าบอกว่ามันยังต้องมีหลาย ๆ คนแหละที่ยังต้องถือ แอล ที เอฟ อยู่ ยังติดว่าขายไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าย้ายกองไม่ได้
ใช่
เนื่องจากของในตะกร้าเนี่ยมันมันตะกร้าเดียวกันหมดคือตลาดหุ้นไทย งั้นคำตอบก็คือว่าขายไม่ได้แต่ย้ายได้นะคะ จะ cut loss หรือจะ stay loss
การลงทุนต่างประเทศเนี่ยวันเนี้ยเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยนะครับเราหยิบของอะไรบ้างที่เป็นของไทย ที่เราใช้เนี่ยตื่นนอนจนถึงเข้านอนเนี่ย
อืม
เป็นธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใครยังไม่เคยลงทุนต่างประเทศเนี่ยคือไม่ใช่ว่าคุณต้องคิดนะฮะ
ครับ
คุณต้องลงเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกองทุนไหนดีปี สองพันยี่สิบ กองทุนไหนน่าสนใจ เราจะเป็นคนบอกคุณครับ เจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกสิ้นปีฮะ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้คุณ
เป็นไง อ่า
รอบนี้รายการของเราอะ
เป็นไงครับ
ห้าปีแล้วนะ
เฮ้ย ห้าปีแล้วเหรอ
อายุครบห้าปีแล้ว
เร็วเนอะ
คุณรู้สึกไงบ้างครับหมอนัท
อ่า ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับ ไม่งั้นเนี่ยอยู่ไม่ถึง ห้า ปีขนาดนี้แล้วก็ขออนุญาตนะให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ
ใช่
จะได้มีรายการต่อไปเรื่อยๆ
เยี่ยม ครับผมอ่าแนะนำตัวอีกสักนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูพวกเรานะครับผมพี่หนอมแท็กสวักหนอม
อืม ครับ
aomMONEY Guru ครับ
และผมมนัสคลินิกกองทุน aomMONEY Guru เช่นกันครับผม
ต้องบอกแบบนี้ครับรายการตอนนี้ฮะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ฮะทั้งโลกทั้งไทย
ครับ เออ โอ้โห ใช่ไหม
ได้รับผลกระทบแน่นอนนะ
ครับ
ถามว่ากระทบจากอะไรกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้สภาวะเศรษฐกิจมันแบบโอ้โห
อืม ผันผวนเนาะ
หนักมากทีนี้
หนักมากอืม
คนที่ลงทุนอยู่หลายคนลงทุนนี่เลยฮะ
อ่ะ เป็นไง
แอล ที เอฟ
อ๋อ มี แอล ที เอฟ อยู่
หวั่นใจว่าแบบโหยตัวเลขที่เห็นอยู่เนี่ยติดตัวแดงขาดทุนอยู่จะกลับมากำไรเมื่อไหร่
ครับ อ่า ใช่
อ่าบางคนนะฮะมีกองทุนที่เป็นหุ้นใหญ่อยู่ แอล ที เอฟ ลงทุนในหุ้นใหญ่
โอ้
สงสัยด้วยจะสับไปกองทุนหุ้นเล็กดีไหม
อืม อ่า
เพื่อไปรับโอกาสที่ดีกว่า
ก็มีโอกาสนะ
ก็มีโอกาสใช่แต่ว่าวันนี้เราสองคนครับก็เลยชวนกันมาฮะมาคุยกับสองท่าน
อืม ครับ ครับ อืม
เพื่อให้ไขข้อข้องใจแล้วก็หาคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนว่าเราควรจะจัดการกับ แอล ที เอฟ ยังไงดี
โอ้
แขกรับเชิญเราเป็นใครบ้างครับหมอนัท
ท่านแรกนะครับ คุณคมสันพลานุสนธินะครับ กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์ครับผม สำหรับท่านที่สองนะครับ คือคุณทิพวดีอภิชัยศิรินะครับ ผู้จัดการกองทุนอาวุโสจากบลจ. Asset Plus ครับ คุณน้องครับ ต้องกระซิบนิดนึงนะครับ
ครับผม
ผมว่าคุณคมสันเนี่ยเป็นทั้งกรรมการบริหารและ ซี เอ็ม โอ ของบริษัทบลจ.
โอ้
Asset Plus เลยนะครับ
สุดยอด
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ห้ามปิดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในวงการกองทุนรวมตัวจริงเลยฮะ
ถูกต้องเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปชมคลิปนี้กันเลยครับผม และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณทิพวดีอภิชัยศิริผู้จัดการกองทุนอาวุโสบลจ. Asset Plus ครับผมสวัสดีครับคุณพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเรียกคุณพลอยนะครับเพื่อความสะดวกในการพูดคุยกัน
ยินดีค่ะ
ใช่
คนทางบ้านฟังอยู่จะได้ไม่รู้สึกเกรง
อ่าถูก
อ่าไม่งั้นผมเรียกชื่อจริงแล้วคนจะเกรง
<laughs> จะเก่งจริงเหรอ
<laughs> เกรงจริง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 อ่ะเราเกรงตามไปด้วยเราเราเองอะเกรง
เก่งเหรอ อ่า เราจะเราเก่ง
ครับผมอ่ะคำถามแรกคำถามแรกครับคุณพลอยครับตลาดนะครับณปัจจุบันเนี่ยมองยังไงบ้างครับตอนนี้
อือฮึ
ค่ะ ก็ต้องบอกตลาดหุ้นไทยปีนี้ผันผวนมากเลยตั้งแต่ต้นปีเราก็เห็นว่าดัชนีอยู่ค่อนข้างสูง
ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดอย่างโควิดเนี่ยเข้ามา สรุปภาพสั้นๆ ครึ่งปีแรกให้เราเห็นละกัน
ดีเลยครับครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องบอกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเศรษฐกิจเราหดตัวลงถึงเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
โห
นะคะ ถือว่าเยอะมากโดยตลาดหุ้นไทยช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยลงไปถึง
เยอะฮะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นที่ปรับตัวได้ดี มันก็จะล้อไปกับภาพของโลกนั่นแหละ เราเห็นแล้วหุ้น tech ดี หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ต้นปี
ฮะ
จนถึงปัจจุบันก็ยัง
ใช่
ครับ
perform ค่อนข้างดี การคาดการกำไรตรงนี้มันมีตัวแปรค่อนข้างเยอะ
ครับ เยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
นะคะ ถ้าเราดูทั้งภาพตลาดเนี่ยต้องบอกว่าคาดเดาค่อนข้างยาก ภาคของตลาดหุ้นไทยที่เรามองในปีหน้าเนี่ยยังเน้นเป็นการลงทุนรายตัวอยู่
อืม
ข้อข้อ
ได้มุมมองค่อนข้างดีเลยนะ
ข้อแรกคือเรื่องสำคัญคือ
อะไร
ดูรายตัวไง
อ่า
ใช่
อ่านี่
ใช่
ใช่
scope นะคือตอนแรกเราบอกว่าภาพรวมมันดูยากนะตอนนี้คุณพลอยบอกว่าดูรายตัวก่อน
อ่า อ่า ใช่
อ่าแล้วรายตัวมันจะมีบางตัวได้ผลกระทบมากน้อยเนี่ยเราค่อยมาตัด factor
หุ้นเล็กดีมากเลย
อืม
หุ้นใหญ่โอ้โหแบงก์ก็ลงพลังงานก็ลง
<laughs>
ปิโตรเคมีก็ลงมาอยากจะให้ดู
อืม
fact บางอย่างนะคะ ก็กราฟอันนี้ที่พออยากจะโชว์ให้ดูเนี่ยเส้นด้านล่างเนี่ยคือตัว
ครับ
เอส เซต หรือดัชนีที่
อื ม
อ่า represent ตัว Set Mid Small ตัว
ครับ อ่า
Set อ่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กละกันเส้นบนเนี่ยเป็นเรื่องของตัว
ครับ
เซ็ต ห้าสิบ
ครับผม
นะคะ หรือเป็นหุ้นใหญ่ล้วนๆ
โอ้
ต้องจริงๆต้องบอกเลยว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็จากตรงนี้ก็เกือบ
ครับ
สาม ปีละเกือบสามปีเต็มจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นเล็ก
สามปีแล้วครับ
underperform หุ้นใหญ่
อ
นะคะ
ื
อืม
คือถ้าไม่เลือกเลยลงทั้งดัชนีเลยของหุ้นเล็กเนี่ย
ม อา ครับ
แย่กว่าลง เซ็ต ห้าสิบ นะ
อ้าวเหรอครับอ๋อ
เพราะต้องอย่าลืมนะว่าช่วงที่เศรษฐกิจมัน down ๆเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันสามารถทนทาน
ครับ
อยู่รอดได้นาน
อ๋
อยู่รอดกับสภาพ
กว่า
อ
เศรษฐกิจได้ดีกว่าแต่ว่า
จริง
Impact เนี่ยสมมุติเรามองมันก็
ๆโอ้โฮ
เอาเรียกว่า ในแง่ราคาหุ้นไม่ได้โตดีกว่าเท่านั้นเอง
ครับอืมๆๆใช่
นี่ถามถามต่อนิดนึงครับคือ
อือฮึ
ทาง Asset Plus เองอะครับมองยังไงเรื่องของหุ้นแต่ละประเภทเล็กกลางใหญ่รายธุรกิจ
ถ้าจะบอกว่าเล็กกลางใหญ่รายธุรกิจเนี่ยหุ้นใหญ่เนี่ย character มันก็ชัด แต่แน่นอนเช่นกันว่าในขาขึ้น
อืม ครับ
โดยฐานกำไรของเขาที่มันค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
อืม
อือฮึ
มันก็จะเติบโตค่อนข้างยาก
ครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนอย่างที่บอกว่าเขาเป็นบริษัทใหม่มันยังมีอะไรให้เขาพัฒนาได้อีกเยอะ
จริง
ฉะนั้นตรงเนี้ยพลอยมองว่ามันไม่ใช่ว่าหุ้นเล็กต้องดีเสมอไปหรือ
ครับ
ๆอืม
หุ้นใหญ่ต้องดีเสมอไป
ครับ
ทาง Asset Plus เราค่อนข้างชัดว่าเราเน้นเรื่องของการเลือกหุ้น เราสนุกกับการไปตามไปหา
อื ม
บริษัทที่เอ้ยยังไม่มีคนสนใจแล้วเข้าไปสนใจแล้วพอรู้สึกว่าตรงเนี้ยพอคนมันมาสนใจตามเนี่ยมันมีโอกาสที่สามารถทำกำไรได้ดีกว่าอ่ะมันก็ต้องเน้นประสบการณ์ของแต่ละคนถนัดแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยหุ้นใหญ่สำหรับพลอยเนี่ยเป็นเป็น trading ได้
เทรดดิ้ง
ในขณะที่หุ้นเล็กเนี่ยอยู่สามารถหาหุ้นที่โต ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ไป
รอ
สามสี่
โอ
ปี ห้า ปีฉะนั้นเนี่ยหุ้นแบบนี้มันเหมาะกับการถือยาว
้
แต่ประเด็นคือมันหายากมันต้องหาให้เจอ
ๆแล้วอย่าไปโดนเพชรปลอมก็
อ่า
ก็จะเหนื่อยนิดนึง
ครับผม ครับ
นะเนาะโอเคครับก็เราก็เห็นแล้วว่าทาง Asset Plus เนี่ยมีกองทุนที่เรื่องลงทุนเน้นเฉพาะในหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางขึ้นมานะครับก็อยากจะทราบว่าผลตอบแทนที่ผ่านมาเป็นยังไงอ่า
ค่ะ
Morning Star ให้ดาวกี่ดาวมาหรือว่าหน้าตาของของกองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ต้องบอกว่าตอนนี้เรามี กองชื่อ เอ เอส พี เอส เอ็ม อี นะคะที่เป็นกองที่ลงในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะคะ
ครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เราตั้งกอง เอ เอส พี เอส เอ็ม อี เนี่ยมาครบ สาม ปีแล้ว
โอ้
ก็ ก็ต้องบอกว่า
เป็นไงบ้างครับ
ค่อนข้าง challenging เหมือนกันนะคะ เพราะตอนตอนตั้งกองเนี่ยต้องบอกว่าดัชนีก็อยู่น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย มั้ง
อ๋อ
ตอนนั้นนะคะ ก็
ถือว่า
ก็ถือว่าค่อนข้างสูงกว่า
สูงนะ
สูงสูงสูงกว่า
เลเวลปัจจุบัน
ถือว่าสูงนะ
ตอนเนี้ย
ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ตอนนี้เนี่ย performance ของเรา year to date น่าจะค่อนข้างอยู่ใน top tier อันดับหนึ่งอันดับสองเน้นกันไป
อืม
คือพลอยพยายามพูดตลอดว่าตัวตัวเราไม่ได้พยายามจะเน้นเป็นที่หนึ่งตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเน้นเป็นที่หนึ่งเนี่ยว่าปีนี้ฉันต้องชนะ
อืม
ก็ท่านในแง่คนทำงานเนาะ
ครับ
เราอยากชนะเราก็ต้องเสี่ยง
อ
มากขึ้น
ืมมันก็จะ
มากขึ้น แต่ถามว่าระยะยาวมันดี
อืม มันก็
ดี
ยังไง
อาจจะไม่
หรือเปล่า
มันไม่ได้ดีกับผู้ถือหน่วยเลย
เออใช่
ฉะนั้นหลักการทำกองพวกนี้คือเราต้องการเป็นที่สอง
ยาว ครับ โอ
ไปเรื่อยๆ
โอ้
้
ถ้าเราเป็นที่สองไปเรื่อยๆยาวๆ
ครับ
เราจะเป็นที่หนึ่ง พอครบสามปีสิ่งนี้มันมันก็
อืม
proof
อืม
proof ให้เห็นเลยว่าจะให้ดูผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ย
ครับ
ครับ
ปี สิบแปด เราอยู่ที่สอง สิบเก้าเราอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
year to date ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งจาก peers ที่เราดูกัน internal นะคะ
ครับ เป็นที่หนึ่งโห ฮะ
ครับ
โดยที่ความเสี่ยงมันไม่ได้ต้องมากเกินไปเนี่ยมันสามารถทำให้
ครับ
return ของกองเนี่ยมันดี
เติบโตขึ้นมาได้
เติบโตได้
เติบโตขึ้นมาได้
ใช่
อืมก็ต้องบอกว่าด้วยความมีวินัยนี่แหละก็ Morning Star ให้ถึงห้าดาวนะปัจจุบันนะไม่ธรรมดานะกองนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ่านะครับคราวนี้อยากรู้ว่า กองนี้เนี่ยมองอนาคตแล้วกลุ่มไหนหรือว่า มีธุรกิจอะไรที่มันยังมีความน่าสนใจมองภาพยาวๆให้กับผู้ลงทุนอะไรเงี้ยนะครับ
หลักๆที่เราเห็นก็คือว่าต้นปีนี้ที่บอกว่าเรื่องของแล้ง
อืม
ภาคเกษตรกรเนี่ยเราโดนเต็มๆพลอยคอตรงนี้มาสามเดือนแล้วจนพลอยเชื่อว่ายังเป็นภาพยาวไปจนถึงปีหน้า
ครับ ครับ อืม
ว่าภาพของ farm income รายได้ภาคเกษตรกรจะกลับมาซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นฐานใหญ่นะอันนี้เป็นธีมหนึ่งที่ที่เราเห็นนะคะแล้วอีกเรื่องนึงก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
ปีนี้มันมันหายไปเลย
อืม
นะคะปีหน้าเนี่ยพลอยมองว่าก่อนจะกลับมาจริงๆก็ปลายปีนอกจากเราเนี่ยเป็น tourist top of mind อยู่แล้ว
อืม
ครับ
เป็นที่ที่คนต่างชาติอยากมาอยู่แล้ว ตอนนี้มันน่าจะเป็นที่ที่ ต้องบอกว่าคนอยากมา retire ที่นี่ด้วยซ้ำถ้ามีโอกาส
มาเกษียณที่นี่ไง ไอกองตัวที่เป็น เอส เอ็ม อี จะมีกองชื่อว่า เอ เอส พี เอส เอ็ม อี แอล ที เอฟ ด้วยถูกไหมครับใช่ไหมฮะครับแล้วตรงนั้นที่ผ่านมากองทุนนี้เป็นไงบ้างครับผลตอบแทน
ค่ะ ตลาดที่เราคุยกันไปแล้วว่าลงครึ่งปีเนี่ยมันลงไปประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
โอ้
กอง เอ เอส พี เอส เอ็ม อี แอลที
ครับ
เอฟ เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะคะก็ต้องบอกว่าค่อนค่อนข้างดี
อัลฟาเท่าไหร่เนี่ย
ถือว่าสวนนะ
ในขณะที่แอล
อืม
ที เอฟ ทั่วๆไปเนี่ยในตลาดเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ
ใช่ครับ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย
แต่ว่ามันก็มีหลายคนครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการลงทุนใน แอล ที เอฟ ซึ่งแบบเจอตัวแดงตั้งแต่ต้นปีหรือแบบกองอื่นๆที่เขาเจออะไรแบบนี้ครับแนะนำยังไงครับคุณพลอย
ถ้าบอกว่ามันยังต้องมีหลายๆคนแหละที่ยังต้องถือ แอล ที เอฟ อยู่ แอล ที เอฟ ปัจจุบันเนี่ยซื้อเพิ่มไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
ยังติดว่าขายไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าย้ายกองไม่ได้
ใช่ โอ้ถูกใช่ครับ
เนื่องจากของในตะกร้าเนี่ยมันมันตะกร้าเดียวกันหมดคือตลาดหุ้นไทยนะคะงั้นคำตอบก็คือว่าขายไม่ได้แต่ย้ายได้นะคะจะ
อืม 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 อืม
cut loss หรือจะ stay loss
อืม อ
นะคะ
ืมก็แทนที่จะต้องไปคัดลอสหรือว่าขายออกมาหรืออะไรเงี้ยเนาะไม่ให้ผิดเงื่อนไขแล้วก็สับเปลี่ยนกองก็น่าจะน่าจะเป็นท่าที่ดีกว่า
อืม ทีนี้กลับมาที่กองนี้นะครับ เอ เอส พี เอส เอ็ม อี
อืม
ขอรบกวนคุณพลอยสรุปจุดเด่นๆของกองนี้หน่อยสำหรับคนที่สนใจอย่างเงี้ยครับ
สรุปนะคะก็คือเป็นกองที่ต้องบอกว่าเราเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็ก
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่หุ้นที่เล็กมากอย่าง
อืม
อือฮึ
อ่า
ที่เรียน ฉะนั้นความเสี่ยงมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกับหุ้นใหญ่มากเกินไปนะคะ ความ concentration เราก็ใกล้เคียงกับกองทั่วไปในตลาด กองนี้ก็ตั้งมาครบ สาม ปีละ
ครับ
ก็ทำให้ทาง Morningstar เนี่ยเขาให้ ห้าดาว
ห้าดาวเลย
ครับ
กับกับกองทุนนี้
ตอนนี้ในใจเนี่ย
อืม
เออ <laughs> อยากอยากจะย้ายเข้ามาแล้วอยากจะย้ายเข้ามาในกองแล้ว
อ่าในใจในใจเราฟังแล้วเออสนใจสนใจนะสนใจเพราะว่า
เออ ใช่
performance ดีจริง
เมื่อกี้ที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
น่าสนใจละกองนี้แบบเป็นดาวเด่นจริงๆนะในเรื่องของหุ้นเล็กขนาดเล็กขนาดกลางแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันอยากให้คุณพลอยเนี่ยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าช่วงนี้นักลงทุนต้องต้องคิดยังไงต้องมุมมองยังไงแล้วก็ปฏิบัติตัวยังไงกับช่วงที่ตลาดเป็นแบบเป็นแบบนี้ครับ
อืม ฮะ ครับ อืม
พออย่างที่บอกว่าเราเป็นกองประเทศที่โดน Impact มากที่สุดในเรื่องโควิด
ครับ
ครับ
นะคะ ฉะนั้นขากลับมาเนี่ยพลอยมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นตลาดหุ้นที่น่าลงทุนมากที่สุด
อืม
ก็เลยยังอยากจะฝากกอง เอ เอส พี เอส เอ็ม อี
ครับผม
นะคะให้กับนักลงทุนทุกคนอยู่นะคะ อย่าหมดศรัทธากับตลาดหุ้นไทย
อย่าหมดศรัทธากับตลาดหุ้นไทยมาแน่
มาแน่
เดี๋ยวเราย้ายกันก่อนเลยวันนี้แหละ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดตรงแบบนี้ครับผมอ่ะโอเคนะครับงั้นวันนี้ครับต้องขอบคุณคำแนะนำดีนะครับจากคุณพลอยนะครับคุณ
ก็ อืม
ยินดีค่ะ
ทิวดีอภิชัยศิริผู้จัดการกองทุนอาวุโสบลจ. แอสเซท พลัส มากๆครับขอบคุณคุณพลอยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
ผมขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
และยังไม่จบครับยังเหลือแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับบอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณคมสันพลานุสนธิครับกรรมการบริหารประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์บลจ. แอสเซท พลัส เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปพบกันนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะแป๊บเดียวครับ และตอนนี้ครับคุณคมสันพลานุสนธิกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดและผลิตภัณฑ์อยู่กับเราที่นี่แล้วครับผมนี่
โอ้โห
เป็นไงเชิญนะ
ใช้ได้ใช้ได้เลย
ใช้ได้สวัสดีครับคุณเตยครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็เราขออนุญาตเรียกว่าคุณเติร์ดได้ไหมครับเนาะจะได้แบบนะไม่เกร็งเหมือนครั้งที่แล้วครับใช่
ครับได้ครับ
ใช่จะได้ไม่เก่งจะได้ไม่เก่ง
ไหม นะเราจะคุยกันสบายๆนะครับ
ครับผม เมื่อกี้ครับผมกับหมอนัทนะฮะก็คุยกับคุณพลอยครับบอกว่าถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจนะฮะกองทุน เอ เอส พี เนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากจะสับ แอล ที เอฟ ที่มีอยู่เนี่ยมาที่ของทาง Asset Plus บ้างเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับมีโปรโมชั่นยังไงมีขั้นต่ำในการลงทุนเท่าไหร่แล้วก็ความเสี่ยงเป็นยังไงบ้างอยากให้คุณเติร์ดช่วยอธิบายให้ฟังด้วยครับ
เอาง่ายๆเลยครับ คือผมทำ one stop service ให้ละ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับโทรมาหาผมจำแค่เบอร์โทรศัพท์
อืม
ครับผม
ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 โทรปั๊บเดี๋ยวทีมงานผมจัดการให้หมดเอกสาร ติดต่อต้นทางอะไรต่างๆ แล้วก็แนะนำด้วยว่าจะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าปีนี้เราเริ่มแคมเปญนี้มาประมาณ สองสาม เดือนแล้ว
ครับ
ก็มีคนย้ายมาเรื่อยๆ จนเราเริ่มรู้จักกระบวนการค่อนข้างดี แล้วเราก็พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่อ่าเราก็มีโปรโมชั่นให้
โอ้
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ cashback นะครับ
โอ้
รวมได้หมดเลยจะย้าย แอล ที เอฟ มา
ครับ
ย้าย อาร์ เอ็ม เอฟ มาหรือจะซื้อ
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ ซื้อ เอส เอส เอฟ
อืม
อะไรก็ตามที่เป็น tax saving รวมกันเนี่ย
อ๋อทุกอย่าง ที่
ครับ
ถ้าเกิน ห้าหมื่น ปั๊บเนี่ยเราคืนให้ ศูนย์จุดสอง
ย้ำเบอร์อีกทีครับศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่งถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ต้องถูกต้อง
หมอคนอยู่เป็นไหมจำได้ครับผม
<laughs> แหม
ส่วนเรื่องของกองทุนเรื่องของขั้นต่ำเนี่ยจริงๆแล้วขั้นต่ำของเราก็แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็น่าจะทุกคนที่มี
้
แอล ที เอฟอยู่ก็น่าจะน่าจะน่าจะมีอยู่แล้ว
น่าจะ
แล้วก็เรื่องความเสี่ยงส่วนใหญ่ของเราจะเป็นกองทุนหุ้น
ครับ
ที่ที่เราคุยกันเนี่ยก็จะเป็นเลเวลหกนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่
อืม
แอล ที เอฟ เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเป็นเลเวลหกอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงหรือว่าอะไรที่เพิ่มขึ้น
คราวนี้อยากถามต่อว่าเอ๊ะแล้วมีลงทุนในต่างประเทศด้วยไหมแล้วมันน่าสนใจเหมือนกันหรือเปล่า
การลงทุนต่างประเทศเนี่ยวันนี้เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยนะครับเราหยิบของอะไรบ้างที่เป็นของไทยที่เราใช้เนี่ยตื่นนอนจนถึงเข้านอนน่ะ
อืม
อืม
เป็นธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใครยังไม่เคยลงทุนต่างประเทศเนี่ย
อืม
คือไม่ใช่ว่าคุณต้องคิดนะฮะ
ครับ
คุณต้องลงเลย
มีของไทยอย่างเดียวคือแบงก์อ่ะ <laughs> ที่เหลือเนี่ยต่างประเทศหมดแล้วอ่ะ
เออจริง ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าในแง่ที่เชิงลึกหน่อยว่ามูลค่าตลาดของประเทศไทยเนี่ยมันแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของมูลค่าตลาดหุ้นทั่วโลก
โอ้โหนี่
เพราะฉะนั้นคือเราเองเนี่ยถามว่าโอกาสที่เราจะลงทุนและผลตอบแทนที่มัน
ครับ
ครับ
งอกเงยเนี่ย
อืม
แน่นอนต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรอีกมากมาย
ครับทีนี้กองทุนต่างประเทศเมื่อกี้ครับมีอะไรแนะนำบ้างครับของทาง Asset Plus ครับ
เอ่อผมขอพูดถึง อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วกันเป็นหลักนะครับก็คือเรามีวันนี้ผมมีสองกองทุนที่อยากจะมาชวนนำเสนอก็คือ
ครับ ครับ
กองแรกเนี่ยชื่อว่า เอ เอส พี Disrupt อาร์ เอ็ม เอฟ
อ่า
นะครับ Disrupt นะฮะชื่อก็ล้ำนะฮะ
อืม เท่มาก
เป็นเป็นกองทุนแรกที่ลงทุนในธุรกิจทั่วโลกหรือหุ้นทั่วโลก
ครับ อืม
ที่มีความตั้งใจที่จะไป disrupt คนอื่น
อ่า
อ๋
จริงๆคำว่า disrupt เนี่ยพูดภาษาง่ายๆเลยคือผู้ชนะ
ครับ อืม
ผู้ชนะในระยะยาว
อืมอืมอืม
ซึ่งวันนี้โลกเรากำลังอยู่ในบริบทที่มีการเกิด disruption กันอย่างรวดเร็ว
ครับ
ในทุกๆธุรกิจนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างหุ้นตัวหนึ่งที่ผมชอบที่เรามีลงอยู่ในกองนี้อย่างเช่น
ครับ
Netflix
อ๋
ใกล้ตัวมาก
อ๋อ
อ
Netflix คือเข้ามาแทนที่ทั้งทีวีเดิม
ใช่
ทั้งวิธีการไปเช่าหนังดูหรืออะไรต่างๆรวมอยู่ในบ้านคนที่อ่ะเริ่มเริ่มนะอยากจะลงต่างประเทศ
ครับ อืม
ผมคิดว่ากองนี้ตอบโจทย์
ฮะ
อ
ครับ
นะครับ
ืม
ส่วนกองที่สองอันนี้สำหรับคนที่อินกับประเทศจีนหน่อย
ฮะ เป็นไงครับ โอ้
อ่าใครที่
อ๋อ
ชอบชอบ
หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจว่าประเทศจีนเนี่ยโอ้โหกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลกอย่างชัดเจนแล้ว
ครับ
นะครับแต่การไปลงทุนในจีนเนี่ยก็ต้องเจาะไปอีกว่าอ่ะถ้าลงจีนแบบแบบเดิมๆ
ครับ อืม
ธุรกิจเดิมๆ old economy อาจจะไม่
อืม
work
ฮะ
กองนี้เราเลยตั้งขึ้นมาเป็นลงทุนในจีน แต่ว่าเป็นเป็นธุรกิจใหม่หรือเป็น
ครับ
new economy ของประเทศจีน
อืม
ซึ่งจะโฟกัสอยู่ สอง กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค และก็เทคโนโลยีหุ้นดังๆ
อืม
ก็คือ Alibaba Tencent
ครับ ใช่ ใช่
แต่ว่าเนื่องด้วยกองนี้นะครับเรา มีการลงทุนหุ้นตรง ตอนนี้เราเริ่มลงไปที่หุ้นเขาเรียกว่าเป็นหุ้น New S Curve ของประเทศจีน ซึ่งก็คือบริษัทลูกของ
อืม
Tencent Baba
อ๋อโอเค
ที่กำลังจะ scale up ขึ้นมา นี่คือจุดต่างที่ทำให้กองทุนเราเนี่ยมีผลตอบแทนที่สูงกว่าคนอื่น
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ก็อยากแนะนำอะไรกับผู้ลงทุนบ้างครับเอาแบบสไตล์ของ Asset Plus เลยครับ
ต้องเรียนว่า ในตั้งแต่ สามสี่ ปีที่ผมเข้ามาอยู่กับทาง Asset Plus เนี่ยผมก็ พาทีมงานที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วกัน
อืม
เป็น Gen แบบ Gen Y หรือ Gen Z เข้ามา เขาเรียกว่าการบริหารองค์กรแบบใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแบบลักษณะของ
ครับ
flat organization คือเวลานั่งโต๊ะเนี่ยผมกับ
อ่า
junior สุดอะก็คือมีความเห็นเท่ากัน
โอ
หมายถึงว่าผมเปิดให้เขาแชร์เลยว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรความคิดเขาคืออะไร
้ อืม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 
อะไรเงี้ยครับซึ่ง มันก็ทำให้เกิดแบบ culture ที่แบบ open culture
เป็นแนวคิดใหม่ๆนะ
ใช่เป็นแนวคิดแบบคือเหมือนแนวคิดแบบสตาร์ทอัพหน่อย
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เรากล้าที่จะสร้างทีมไปลงทุนหุ้นตรงเอง
ครับ อืมอืมอืม
ทั้งในอเมริกาในจีนในยุโรปเรามีหมด cover
ที่
ปกติกองทุกกองเนี่ยจะไปลงเป็น feeder
ใช่นี่ลงเองไง
ซึ่ง อันนี้ลงเองเลยแล้วแบบหายากมากนะแสดงว่าทีมพร้อมจริงๆนะครับ
เออ ใช่
ครับ
อ่า
ครับอ่าแต่นอกจากเรื่องของนี่แล้ว
ครับ
อยากรู้เรื่องส่วนตัวบ้างอันนี้เป็นคำถามส่วนตัวมากๆครับ
อื ม
ครับ
แต่อยากรู้ไหนๆคุณเติร์ดมาแล้ว
ครับ
ตัวตัวคุณเติร์ดเองครับอยากให้แชร์ประสบการณ์หนึ่งว่าทุกวันนี้ลงทุนแบบจัดพอร์ตยังไง
อ่า
ครับ
หรือว่าวางแผนลดหย่อนภาษียังไงแชร์ให้คนฟังของเราดูฮะ
ครับ จริงๆ มันจุดเริ่มต้นมีอยู่สองอย่างเนาะว่าจะเลือกลงอย่างไรหนึ่งอายุเท่าไหร่
ครับ อืม
อายุยังน้อยหรือเริ่มอายุมากแล้วผมอาจจะดูหน้าตาอายุมากแต่จริงๆอายุยังน้อยอยู่นะฮะ
ครับ ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
เพราะ ก็เลยส่วนตัวเนี่ยผมลงแต่กองทุนหุ้นทั้งหมด
โอ
ที่เป็น
้
อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ อาร์ พี เอฟ
ครับ
แต่ระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยที่ที่ที่ถูกธุรกิจถูกกลุ่มเนี่ยไม่ไม่ไม่มีความผิดหวังแน่นอน
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็จะลงทุนในในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้ นะ
แต่ว่าจะกระจายนะ ก็คือมีทั้งต่างประเทศ
ครับ
มีทั่วโลก มีจีนบ้าง มีทุกประเทศนะฮะ แล้วก็มีไทยบ้างบางส่วน
อืม จากนี้ก็อยากให้ฝากกับนักลงทุนหน่อยนึงครับว่าเอ๊ะเราจะบริหารจัดการยังไงในช่วงเวลาแบบนี้เราจะทำยังไงกับช่วงเวลาแบบต้องคิดยังไง
ครับ เดี๋ยวนี้ mindset ของการจะได้ผลตอบแทนในเชิงแบบตราสารหนี้หรือดอกเบี้ยที่สูงๆอ่ะมันไม่มีแล้วฮะ
ครับ โอกาสน้อยครับอืม
เต็มที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
ใช่
ต่อปีนี่ผมว่าก็เก่งมากแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นโอเค วิธีการก็คือว่าอ่ะเราก็มีลงพวกนั้นบ้างพอสมควรนะ
อืม
แล้วก็ดูอายุตัวเองถ้าอายุยังน้อยเนี่ยใส่ไปเถอะหุ้นน่ะ
ครับ
นะจะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ หรือหรือจะเป็นเงินเก็บส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับ tax saving นะ มีให้มันพอสมควรอาจจะสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพอร์ตก็ยังได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าตัวเองชอบเสี่ยงหรือไม่ชอบเสี่ยง การที่คุณไม่ลงหุ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นความเสี่ยงก็ได้นะ เพราะว่า
โอ้ใช่ใช่
คือถ้าคุณอยู่ในตราสารหนี้ไปเรื่อยเนี่ยคุณเจอดอกเบี้ย
มันก็จะลดลดไปเรื่อยๆ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
แพ้เงินเฟ้ออีก
อืม
อ่ะ
อะไรอีก
มันก็มันก็ไม่ไม่เพียงพอ
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ
มาตลอด
เนี่ยโควิดอย่างเงี้ยถามว่าหลายๆหลายๆท่านที่อยู่ในหลายๆธุรกิจที่รับผลกระทบเนี่ยไม่เคยนึกภาพที่จะเกิดขึ้นนะ
จริง ครับ
ใช่
เพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะหาการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนให้เราแบบในระดับที่โอเคเนี่ยเป็น saving เก็บไว้เนี่ยแล้วก็ลงไปเลยระยะยาว ถ้าเราเลือกถูกกลุ่มถูกธุรกิจแล้วเนี่ย โอกาสผิดพลาดก็น้อย ก็อยากจะอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะมีแนวคิดอย่างนี้แล้วก็เริ่มเริ่มลองตั้งแต่เนิ่นๆ
อืม ครับ อืม
ถามว่าหลายๆคนเอ๊ะแล้วโห timing ไม่เข้าใจอะไรเลย จริงผมว่าทุกวันนี้สื่อเนี่ยมีมากมายหมายถึงว่าที่ที่ให้ความรู้อะไรต่างๆ หรือบางคนมาถามผมแบบเริ่มต้นเนี่ยผมบอกไม่ต้องคิดมากซื้อไปทุกเดือน
อืม
basic เลยฮะ
ทยอยสะสมไป
basic เลยแบบเหมือนได้เงินเดือนออกมาเนี่ยแบ่งไปเลยจะกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนแล้วก็ใส่เข้าไปฮะไม่ต้องไปสนใจเพราะเราไม่ได้ลงแค่วันนี้
อืม ครับ
เราลงวันเนี้ยเดือนเนี้ย
จริง จริง
เราคาดหวังผลตอบแทนอีกสิบปีข้างหน้า
เชื่อมั่นในหนทางของตัวเองครับ
เหมือนกับคุณพลอยเมื่อกี้นี้มีวินัยในการลงทุนเหมือนกันเลยเป๊ะเลยใช่ไหมอืม
ใช่ ถูกครับ ใช่ครับ เพราะนี่คือองค์กรเดียวกัน
ใช่อะ <laughs> จบสวยจบสวย
passion เดียวกัน สุดถูกไหมฮะถูกต้องครับอ่ะสุดท้ายทิ้งท้ายครับคุณเติร์ดครับอยากให้ฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่สนใจกองทุนครับ
<laughs> ครับ อืม
ของ เอ เอส พี ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส พี เอส เอ็ม อี หรือว่าเมื่อกี้ที่พูดมาครับทั้ง Disrupt อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็
ครับ
Evo China อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย
อืม
ครับ
ซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับสุดท้าย
ใช่
เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
จำเบอร์เดียวครับ
ครับผม
One Stop Service ครับ
ฮะ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง
ครับผม
ครับ
โทรมาทางทีมเอ่อเราเรียกว่าทีม Asset Plus Customer Care เนี่ยจะ
อ
ฮะ
ช่วยตอืบทุกอย่างได้นะครับเปิดบัญชี
ม โอ้ ครับ
โอน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือเรื่องอะไรๆก็ตามที่ที่ที่อยู่ในขอบข่ายที่เราจะช่วยเหลือได้
อืม ครับ
หรือถ้าบางคนอาจจะยังไม่สะดวกโทรอยากจะชอบอ่านข้อมูลในมือถือก่อน ทุกวันนี้เรามี
อืม
mobile application ที่ใช้งานง่ายมาก
อ่า ครับ
ชื่อ เอ เอส พี Fund โหลดได้หมดทั้ง iOS ทั้ง
โอ
Android
้
ครับผม
อา
นะครับมีข้อมูลทุกอย่างเรามีการไปเอาข่าวอัปเดตในการลงทุนเนี่ยมาให้
อืม
อืม
ดูฟรีๆเลย
อ
ครับ
ยังไม่ต้องเป็นลูกค้าลงทุนเลยก็ได้
ืม
ลองเข้ามาเล่นดูก่อน
โหลดมาใช้งานได้ฟรีเลย
ลองใช้ฟรีเลย
อ่าโหลดเข้ามาในงานได้ฟรีแล้วก็ดูข่าวดูข้อมูล
ครับ
อา
อ่านข้อมูลรายกองทุนข้างในนั้นมีทุกอย่างลองโหลดไปใช้ดู
ครับ
แต่ถ้าเกิดวันไหนอยากจะ
โอ้โฮ
สนใจเราจริงๆเนี่ย
ครับ
ครับ
โทรเข้ามาแค่นั้นแหละครับง่ายๆ
อ่า
เดี๋ยวเรา
เยี่ยมเลย
ปูพรมรอแค่นั้นเอง
ครับผมจัดไปครับผมโอเคครับก็วันนี้ครับต้องบอกว่าได้รับความรู้นะครับแล้วก็แนวคิดดีๆมากมายนะครับจากทางคุณเติร์ดนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับกองทุน
โอ้โห ครับ ครับ
เอ เอส พี นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอส พี เอส เอ็ม อี หรือว่ากองอื่นๆที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ได้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้ามาช่วยตอบครับผม
ครับผมต้องบอกว่าสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณเติร์ดมากนะครับที่ให้เกียรติพวกเรานะครับในรายการกองทุนไหนดีมาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ยินดีครับผม
ครับผมขอบคุณคุณเติร์ดครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ ครับแล้วก่อนจากกันเช่นเคยนะครับผมเรามี community ที่แลกเปลี่ยนความคิดในเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับกลุ่มนี้ชื่อว่ากองทุนไหนดีนะครับห้องแลกเปลี่ยนประสบการณ์การลงทุนในกองทุนรวมนะครับจาก aomMONEY ก็เดี๋ยวนะครับทางทีมงานจะมีตัว คิว อาร์ Code นะครับสามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าจอยกลุ่มได้เลยครับ
ครับผมและวันนี้ครับพวกเราทุกคนก็ต้องลากันไปก่อนครับเจอกับรายการกองทุนไหนดีปีห้าครับกองทุนไหนน่าสนใจเราจะเป็นคนบอกคุณได้ในตอนต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ